สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึง airport แล้วนะคะ ก็มาถึงสนามบินแล้ว นี่ก็เป็นเวลาที่ประมาณเกือบสองทุ่มค่ะ พี่น้องนะคะ ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าสบายใจนะคะ สบายใจเพราะว่าสายการบินนะคะ บินประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ เราก็สบายหน่อย ไปเข้าห้องน้ำนานนานๆอยู่ไกลค่ะ นี่ก็จะเป็นเรือนไทยค่ะ พี่น้องอืมสวยมากเลย เรือนไทยค่ะ ดูสิ อืม สวยค่ะ ก็ทำเป็นศาลาไว้สำหรับอ่าถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปสระผมมาที่นี่ก็เลยโกกสีผมกับพี่น้องนะคะ อันนี้ก็ก็ต้องไปรอดูที่อ่าสนามบินอะไรอีกนะคะ ดูไบ เราจะไปหยุดอยู่ที่ดูไบอีก ประมาณสักเอ่ออยู่ใน airport ประมาณสิบสิบชั่วโมงนะคะ พี่น้องนะคะ เขาทำแบบบ้านเรือนไทยสวยมากเลย อืมอ่าอันนี้ก็มาทักทายกันนิดนึงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนก็นะ เป็นกำลังใจนะคะ พี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วย คิดถึง เอฟ ซี นะคะ กินข้าวเยอะน้ำหนักก็เยอะค่ะพี่น้อง อ้วน น้ำหนักก็ขึ้น เดี๋ยวกลับไปต้องไปลดน้ำหนักอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็นะคะทักทายกันโอ้ต้นตาลค่ะพี่น้องอ่ะต้นตาลเขาทำสวยๆนะคะ ต้นจำลองค่ะสำหรับแบบเรามาถ่ายภาพนะคะสวยๆงามๆสุดยอดนะคะอันนี้ก็อ่า airport สุวรรณภูมินะคะ พี่น้องลุงไม้ก็เหนื่อย จะนั่งหลับแล้วนะคะ แกก็จะหลับแล้ว แกก็รอ อันนี้ก็รอค่ะ พี่น้องรอขึ้นเครื่องอู้ของพลุงพลังค่ะยังดีมีลุงไม้มาด้วย มันก็ไม่ได้แบบของหนักๆก็อย่างน้อยลุงไม้ก็ได้ช่วยถือนะคะ เรารออีกประมาณสักสองชั่วโมงเราก็บินแล้วค่ะ อ่าก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกันนะคะในไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณมากมายสิ้นสุดในการที่ holiday นะคะ พี่น้องก็ enjoy ending นะคะ อันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ